ถ้าเรามีเงินเดือนเพียงแค่ สองหมื่น บาท เราจะกลายเป็นเศรษฐีได้ยังไง
รู้ไหมสิบปีจะได้หลักล้าน
โอ้ อยากจะรู้ว่าคำว่าเศรษฐีในความหมายของพี่ลูกหมูคืออะไร
เศรษฐีคือคนมีทรัพย์
คนมีเงินเยอะอ่า
มีเงินเยอะๆหรือคหบดีนะคะ
ค่ะ
ดูดีมากเราเรียกว่าเศรษฐีแต่คนหาเช้ากินค่ำเนี่ยเราบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่เศรษฐีคือคนจนนะแต่ในความคิดพี่เนี่ยหลังจากที่เป็นนักวางแผนการเงินเนาะเจอสภาพแบบมีคนจนมีความสุขอะนะคะเขาก็เป็นเศรษฐีได้เป็นแค่พอเพียงของคนคนนั้นหรือเปล่าทำให้เขามีความสุข
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ น้ำอะยังเป็นพนักงานเงินเดือน แล้วเงินเดือนของเราเนี่ยสมมติว่าตีว่า
ค่ะ
สองหมื่น รายจ่ายมันก็เยอะอยู่แล้วค่ะ น้ำจะทำยังไงที่จะทำให้มีเงินออม
ถ้าบอกว่ามี สองหมื่น มันก็มีคำถามว่าเอ้ยอย่างนั้นคุณจะเก็บเท่าไหร่ลองเก็บสัก
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้คือ สองพัน เด็กรุ่นใหม่ว่าไม่ได้โอ้ค่าครองชีพแพงมากไม่ไหวไม่ไหวจะทำยังไงพี่ก็บอกว่างั้นลองเขียนรายการค่าใช้จ่ายมาสิคุณจ่ายอะไรบ้างผลปรากฏเจอทั้งกาแฟเนาะบางครั้งก็ไปทานฟูจิถ้าเปลี่ยนไปกินอย่างอื่นได้หรือกินที่มัน
อา ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
safe หน่อยประหยัดได้สองร้อยเดือนนึงก็
อืม
หกพัน พอเราเห็นปุ๊บเฮ้ยบอกไม่พอแต่เมื่อกี้
ค่ะ
ใช้จ่ายในก้อนนี้ หกพัน แล้วพี่ลองดีดว่าถ้าเอา
อืม
หกพัน เนี่ยไปลงทุนที่ให้ผลตอบแทน
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ นะ
อา
ลงไปยาวๆปุ๊บน้ำรู้ไหมสิบปีจะได้หลักล้าน
โอ้โฮ ไม่น่าเชื่อเลยว่าจากการที่เราลดจากรายจ่ายเล็กๆน้อยๆที่เราคาดไม่ถึงก็ไปลงทุนก็สามารถสร้างเงินที่โตมหาศาลได้
ไม่ได้ ค่ะ ฉะนั้นคำว่าเศรษฐีเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่ว่าเงินเดือนน้อยเงินเดือนมากขึ้นอยู่กับคุณมีสติแล้วการเงินทำไงได้ให้เงินเหลือเหลือเสร็จ
อืม ค่ะ อืม อืม
step ที่สองก็คือเฮ้ยจะทำไงให้ได้ผลตอบแทนที่มันสูง
แล้วการที่เราบอกว่าโอเคงั้นเราเอาเงินออมเนี่ยไปลงทุนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราควรจะลงทุนในรูปแบบไหนบ้าง
ขึ้นอยู่กับอายุเท่าไหร่ถ้าน้ำอายุเพิ่งเริ่มทำงาน
อืม ค่ะ
นะคะแล้วระยะเวลากว่าจะไกลมากในการทำงานเนี่ยน้ำก็รับความเสี่ยงได้ถูกไหมแล้วก็ค่อยทยอยสะสมความรู้แล้วก็ไปลงทุนแต่ถ้าคนอายุสักสี่สิบหรือห้าสิบอันนี้ระยะมันสั้นละเงินมันหายไม่ได้ถูกไหมคะเราก็ต้องระมัดระวังในการลงทุน
อืม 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 ค่ะ ค่ะ แล้วบางคนก็บอกว่าออมแล้วนะ แต่ทำไมไม่เห็นจะรวยสักที
พอออมไปสักระยะหนึ่ง เบื่อละฉันอยากไปเที่ยวฉันเอาเงินออมออกไปก่อนแล้วฉันไปเที่ยวที่ออมมาพังไหม
อืม ค่ะ พัง
อ่าอันนี้คือสิ่งที่ข้อแรกเลยคือขาดวินัย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไม่มีความอดทน
แล้วเราจะต้องทำยังไงให้มีวินัยดีคะ
ดูว่าตัวเองเนี่ย
อืม
จะขาดวินัยถ้ามีรายได้เท่าไหร่ตั้งใจตัดไปเลยสิบหรือยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม ตัดก่อนเลย
ตัดก่อนเลยนะคะแต่บางคนมีระเบียบวินัยก็คือใช้ก่อนเหลือเท่าไหร่เอาไปค่อยลงทุน
อืม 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 สุดท้ายนี้อยากให้พี่ลูกหมูฝากเป็นสามคำได้ไหมคะ
พี่ให้สามคำอันนี้เด็ดๆเลยสามคำนะ
รายได
รายได้รายจ่ายและก็ลงทุน
้รายจ่ายและเงินออมเอาลงทุน
ง่ายๆค่ะชีวิตเรามีแค่รายได้กับรายจ่าย
อืม
น้ำคิดว่าอยากให้รายได้กับรายจ่ายอะไรตัวใหญ่กว่ากันคะ
อืม อยากให้รายได้ใหญ่กว่ารายจ่าย
รายได้ใหญ่กว่ารายจ่ายเมื่อรายได้ลบรายจ่ายจะมีเงินเหลือไหมคะ
ใช่ มีเงินเหลือ
งั้นเราจะทำไงก็ได้ก็คือทำงานให้สนุกในขณะเดียวกันพอทำงานให้สนุกแล้วก็ใช้เพลินไม่ได้
อืม
เราก็ต้องบีบรายจ่ายให้มันลดลง
อ๋อ
ฮะเสร็จตรงเนี้ยถ้ามันลดลงปุ๊บสุดท้ายมันจะมีเงินเหลือก้อนเขาเรียกว่าพลังเงินทีนี้ถ้าพลังของเงินเอาไปฝังตุ่มเป็นไงคะสิบปีมาเจอเท่าเดิมปวกอาจจะแทะงั้นพลังเงินก้อนนี้เราก็บอกเฮ้ยเราจะใส่ความรู้ดีไหมข้อแรกเลยอุปทานสัมปทานคือหาความรู้
เงินเหลือ ไม่ได้อะไรเลย ค่ะ อืม
นะคะแล้วก็รักษาทรัพย์ให้ได้เราก็เอาก้อนเนี้ยไปลงทุนแล้วแต่ที่เราชอบเพื่อให้ตอบโจทย์เป้าหมายในชีวิต
ค่ะ อืม อืม พี่ลูกหมูคะน้ำฟังแล้วเนี่ยน้ำอยากจะรวยเป็นเศรษฐีมากเลยค่ะน้ำต้องทำยังไงบ้างคะ
ก็ต้องมาพบพี่ที่ ดี บี เอส Vickers นะคะเดอะมอลล์บางกะปิ
ค่ะ